JJs Tagebuch.
สวัสดีค่ะทุกคนอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่อยู่ประเทศโปรตุเกสนะคะ แล้ววันนี้เจสซี่จะพาไปเที่ยวปราสาทที่เมืองกิมาไรส์กันนะ จากที่เราเรียนจบโปรตุเกส เอ สอง แล้ว เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ไปที่ปราสาทของกิมาไรส์เลยค่ะ ตอนนี้ออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ป้ายรถเมล์กันนะคะ นี่อากาศดีมากค่ะทุกคนวันนี้แดดออกนะคะ เรา ใครว่าโปรตุเกสไม่มีเด็กแว้นทุกคน เด็กแว้นเยอะมากเจสซี่จะบอกให้วันไหนที่อากาศมันไม่หนาวมากนะ เด็กแว้นก็จะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยทุกคน ยิ่งกว่าประเทศไทยอีกนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเวลาเขาแว้นเขาจะใช้เป็นบิ๊กไบค์นะคะ เขาจะไม่ได้เป็นรถแต่งเหมือนกับประเทศไทยของเรา แล้วตอนนี้ก็ถึงป้ายรถเมล์แล้ว เดี๋ยวเราภารกิจของเราจะไปตามหาปราสาทที่กิมาไรส์กันนะคะ นี่เดี๋ยวรถเมล์เราก็จะมา ประมาณเที่ยงสี่สิบตอนนี้เที่ยงสามสิบแล้วนะคะ รถเมล์ค่อนข้างที่จะตรงเวลาเนาะเราจ่ายค่ารถเมล์ประมาณสามยูโรกับอีกหกสิบเซนต์ราคาก็ถือว่า แพงเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปนอนค้างที่กิมาไลส์หนึ่งคืนค่ะ ลงรถเมล์ผิดป้ายนะทุกคน <laughs> เราเลยต้องเดินย้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทางนี้เนี่ยมันมีทางขึ้นไปปราสาทหรือเปล่านะ เพราะว่าเจสซี่ผ่านทีไรอ่ะมันจะเป็นทางของรถขึ้น แต่เราไม่รู้ว่า คนเข้าทางนี้ได้ไหม เพราะว่ามันมีรถขึ้นแสดงว่าคนก็ต้องเข้าทางนี้ได้แหละเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> เหนื่อยมากเลยทุกคน ลงรถเมล์ผิดป้าย จริงๆเราจะต้องต้องลงป้ายนี้ แต่ว่าเราไปลงหน้าศาลฎีกามา ต้องเข้าใจสภาพภูมิประเทศของประเทศโปรตุเกสก็คือเขาจะเป็นประเทศที่มันเป็นเนินเขาอะแล้วมันเดินเหนื่อยมาก เดี๋ยวเจสซี่หาทางเข้าก่อนนะทุกคน เฮ้มาเที่ยวคนเดียวแบบชิลๆเลยนะคะคนเหมือนที่เจสซี่บอกก็คือ มันจะเป็นทางรถขึ้นใช่ไหมแล้วปราสาทเราอะจะอยู่ด้านหลังเรานี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อันนี้ปราสาทเราแต่เราไม่รู้ว่าทางนี้มันเป็นทางเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคน ใครจะมาเที่ยวยุโรปนะบอกเลย ต้องฝึกเดินเยอะๆ เพราะว่าเดินเก่งมากค่ะ โชคดีก็คือวันนี้มันไม่หนาว โชคดีก็คือประเทศโปรตุเกสเป็นประเทศที่ไม่หนาวมากเราก็เลย happy ในการท่องเที่ยวมากนะคะ เดี๋ยว คนก็น่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่ารถจอดเต็มเลยไม่รู้ว่าเขาจอดเพราะว่าเออเขามาทำงานหรือเปล่า ทางไม่เปลี่ยว ปลอดภัยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าค่าเข้าเนี่ยจะเท่าไหร่นะ ปกติแล้วเจสซี่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยประมาณสองยูโร บางปราสาทก็ค่าเข้า ชมพิพิธภัณฑ์หนึ่งยูโร เราขอเวลาเดินก่อนนะ เหนื่อยมากทุกคน สิ่งทางนี้มันก็มาได้ทุกคนแต่ว่าเจสซี่ไม่มั่นใจอ่ะ เนี่ยทางเนี้ย มัน มันอยู่ใกล้ๆป้ายรถเมล์แต่ว่าเจสซี่ไม่มั่นใจเพราะว่า มันบรรยากาศมันน่ากลัวนิดนึงอารมณ์เหมือนสุสานนะก็เลยไม่กล้าเดินผ่านแต่ก็เห็นมีคนเดินผ่านนะ แล้วนกพิราบเยอะมากเลย เจสซี่ว่ามาถูกทางแล้วแหละนะแต่เหมือนกับว่าเขากำลังบูรณะอยู่ นี่เรามาถึงแล้ว แต่เราจะต้องหาทางเข้าชมด้านในว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ finally บอกแล้วว่ามันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ลืมเอาไม้เซลฟี่มา อันนี้ part หนึ่ง อันนี้เป็น castle ของกิมาไลส์นะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปแต่ว่าอันนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่ทุกคน เข้าไป อืม นี่ มันใหญ่มาก ไปกันต่อค่ะทุกคนมีอีกปราสาทหนึ่งใกล้ๆกันอันนี้น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของปราสาทเนอะแต่ว่า อีกปราสาทหลักเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวจะกำลังจะพาไปนะคะแต่เจสซี่ไม่รู้ว่าค่าเข้ามันเท่าไหร่เนอะอย่างที่บอกก็คือบางที่ก็หนึ่งยูโรบางที่ก็สองยูโร แต่อันนี้มันเป็นปราสาท แฟนเจสซี่บอกว่าประวัติของมันนะมันเป็นปราสาทที่ ราชาของประเทศโปรตุเกสอะ สร้างสร้างปราสาทที่นี่เป็นแห่งแรกของประเทศโปรตุเกสถ้ายังไงจะลองไป search หา อีกทีหนึ่งนะว่ามันถูกต้องตามประวัติศาสตร์หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่า location ที่เนี่ย เป็น เป็นที่ที่แรกที่กษัตริย์ค้นพบประเทศโปรตุเกสนะคะแล้วเขาก็ได้ก่อตั้งประเทศโปรตุเกสมาณที่นี้นั่นเองเนาะ ปราสาทนี้เมื่อก่อนเนี่ยประมาณน่าจะหลายพันปีได้แล้วแหละ มีคนอยู่นะคะมีราชวงศ์อยู่แต่ว่าเจสซี่ไม่แน่ใจว่าชื่อราชวงศ์อะไรเดี๋ยวจะต้องคอยหาประวัติศาสตร์ด้านนี้ดูแต่มันค่อนข้างที่จะสำคัญกับประเทศมากเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนู้นค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโบสถ์ค่ะทุกคน เป็นโบสถ์ของเซนต์มิเกลนะคะ Igreja แปลว่าโบสถ์นะคะ Igreja de แปลว่าของ เอสมิเกลน่าจะย่อมาจากคำว่าเซนต์นะคะ เราจะลองดูข้างใน โอ้ ข้างในก็ว่างเปล่า ประวัติที่เจสซี่อ่านข้างหน้านี้นะคะ ไอโบสถ์อันเนี้ยค่ะ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า เนอะแล้วก็เป็นโบสถ์แห่งแรกที่กษัตริย์ First King ของประเทศโปรตุเกสนะคะ ชื่ออฟอนโซ เฮริเควชหรือเปล่าเนาะ ได้มาทำการศีลเขาเรียกอะไรศีล ศีลมหาสนิทหรือศีลจุ่มอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะณ ณโบสถ์แห่งนี้ แต่ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมันหลายพันปีมาแล้วทุกคนตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนั่นเองนะคะ แต่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนไม่ได้น่ากลัวนะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ปราสาทหลักค่ะ ว่าตรงประตูนี้แหละน่าจะเป็นทางเข้า แต่เราไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่า ก็เห็นมีคนเข้าไปอยู่นะคะ แต่ว่าเขากำลังเหมือนเออบำรุง ปฏิวัติ <laughs> ไม่ใช่ปฏิวัติสิเขาเรียกอะไรอะ เออนั่นแหละ ปรับปรุงภูมิทัศน์ของปราสาทอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าข้างในเนี้ยมันราคาเท่าไหร่เนาะ Bilheteira ออนไลน์เนาะเขามีการขาย ticket ออนไลน์ด้วยนะคะ Museum เจสซี่เข้าไปข้างในแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้อัดวิดีโอเนาะแต่ว่าให้ถ่ายรูปได้นะ แล้วก็ค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะคือ ห้า ยูโร แต่ว่าเจสซี่ได้สิทธิพิเศษก็คือเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยในประเทศโปรตุเกสนะคะ ก็เลยจ่ายไปแค่ สอง ยูโรกับ ห้าสิบ เซนต์ค่ะ นี่คือ priority ของนักศึกษานะคะ ได้ลดเยอะเลยเห็นไหม ก็ข้างในเดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูว่าข้างในเขาเป็นอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับราชวงศ์นั่นแหละค่ะ มีห้องนอน มีห้องครัว ก็เหมือนในดิสนีย์เลยทุกคน แต่ต่อไปเราก็จะไปช้อปปิ้งนะ วันนี้ก็หมดกับการเที่ยวปราสาทเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมาประเทศโปรตุเกสนะ เจสซี่แนะนำให้มาที่กิมาไลส์นะคะ มาศึกษาวัฒนธรรมของ อ่าโปรตุเกสเหนือเนาะเพราะว่ากิมาไลเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศโปรตุเกสนะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกที่ราชาของโปรตุเกสได้ตั้งประเทศโปรตุเกสขึ้นมานะคะ ลองมาเที่ยวกันนะ ห้า ยูโรค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปีหน้าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ถ้าถ้าว่าเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะไม่ว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ไหนนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาก็ได้ลดราคาค่ะจ่ายเพียงแค่ สองยูโรห้าสิบสตางค์ห้าสิบเซนต์แค่นั้นค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่หมดทุกคนเจสซี่พาไปดูรอบๆ เขาก็จะมีน้ำ แต่ว่าน้ำไม่ไหลนะ เป็นเป็น ทางเดินนะไม่รู้ว่ามันน่ากลัวหรือเปล่า แต่ลองเดินไปดูนะทุกคน คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ว่าในเมื่อเราจ่ายเงินแล้วเราก็ต้องมาเที่ยวให้ครบนะคะ นานๆมาทีปีที่แล้วมาอยู่โปรตุเกสก็ยังไม่ได้มาเนาะ เราจะลองเดินไปดูกันค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีป้ายห้ามเข้า ทุกคนมันเป็นอีกด้านหนึ่งของปราสาทนั่นเองค่ะ มันเป็นอีกด้านหนึ่งแสดงว่ามันเข้าได้หลายทาง มีเด็กๆมาทัศนศึกษาด้วย จริงๆแล้ววันนี้เจสซี่ไม่มีเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าปิดเทอมแล้ว แต่ว่ามาเมืองที่มหาวิทยาลัยเจสซี่อยู่ เพราะว่าจะมาเที่ยวปราสาทนี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักของเรานะคะ เป็นโฮสเทลที่เราจองไว้นะทุกคน เดินจากห้างสรรพสินค้าก็ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว อย่างที่บอกก็คือประเทศโปรตุเกสเป็นประเทศคาทอลิก ดังนั้นโบสถ์ก็จะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่พักจะเป็นแบบไหนโฮสเทลมันปลอดภัยหรือเปล่า แล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยว ไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะโฮสเทลของเราอยู่ด้านหลังนี้ นี่ตึกใหญ่อันนี้นะคะ เป็นโฮสเทลสำหรับเด็กวัยรุ่นเนาะ เดี๋ยวทีเนี้ยเนี่ยเจสซี่มาพักที่นี่บ่อยนะคะ จน receptionist เนี่ยเขารู้ว่าเจสซี่จะมาพัก แล้วเราเดินสวนทางกันเมื่อกี้นี้เขาเลยบอกว่าตอนนี้ที่ reception น่ะยังไม่มีใคร เพราะว่ามันอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนกะใช่ไหมเปลี่ยนเวรกันก็เลยให้เจสซี่รอก่อน สิบ นาที เจสซี่ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ รอได้เนาะ ก็ ที่พักค่อนข้างสะอาดดีนะคะ แล้วก็แบ่งแยกชายหญิงชัดเจนเนาะ ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็ receptionist เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าใครมาเที่ยวที่กิมาไรส์อยากจะมาพักที่พักราคาประหยัดนะคะ ก็มาพักที่โฮสเทลที่นี่ได้ค่ะ ราคาต่อคืนเจสซี่จ่ายไป สิบเจ็ด ยูโรกับอีกประมาณ สิบเจ็ด เซนต์ได้นะคะ ตีไปเลยประมาณ สิบแปด ยูโรอะ เลขกลมๆเนาะเดี๋ยวรออีก สิบ นาทีก็จะเช็คอินนะคะ เช็คอินที่นี่เช็คอินได้ประมาณบ่ายสาม เออไม่ใช่บ่ายสามบ่ายสี่นะคะ ถึงจะเช็คอินได้นะแล้วก็เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนั่นเองค่ะ มันก็จะมีห้องเดี่ยวเหมือนกันนะ แล้วก็มีห้องห้องรวมที่เป็นเตียงรวมรวม ห้องรวมที่มีหลาย ๆ เตียงนอนด้วยกันอย่างเงี้ย แต่ห้องเดี่ยวราคาก็จะแพงนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นโฮสเทลก็ สิบเจ็ด ยูโรค่ะ ราคาค่อนข้างดีใช่ไหม นี่ค่ะเจสซี่พักที่นี่นะคะ Pousada de Juventude นะคะ แปลว่าที่พักสำหรับ youth ก็คือ young people นั่นเองค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เจสซี่ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ไปรับประทานอาหารเช้ามา ในวันนี้จะพามารีวิวที่พักนะคะ ที่พักก็จะเป็นห้องน้ำรวม แบบนี้เลย เนาะ ข้างในก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะคะ รวมถึงมีอ่างล้างหน้าแบบนี้ด้วย เนาะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนค่ะ ห้องนอนเจสซี่ จะรกนิดนึงนะ เพราะว่า รีบไปทานอาหารเช้ามันค่อนข้าง late แล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อุ้ยมันมันมืดนะทุกคนเจสซี่ไม่รู้ว่าเปิดหน้าต่างยังไงเนาะเหมือนมันล็อกอะ เราจะต้องใช้คีย์การ์ด การ์ดอันนี้ห้ามใกล้โทรศัพท์นะ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กเห็นไหม พอมันใกล้โทรศัพท์อะ มันจะใช้ไม่ได้ <laughs> มันจะขึ้นสีแดง อ๋อ สีเขียวละ โอเค ถึงห้องแล้วค่ะ มันก็จะเป็นเตียงแบบนี้เลยทุกคน นี่โฮสเทลนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เจสซี่นอนคนเดียว เพราะว่าไม่มี roommate เนาะ คนเดียวแบบชิลๆ แต่ถ้าคืนไหนมี roommate อย่างเงี้ย มันก็ดีมันก็ไม่เหงา แต่ว่าถ้าเรามี roommate ที่ค่อนข้างมีอายุนิดหนึ่งอย่างเช่น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจสซี่มาค้างอ่ะ ป้าเขามีอายุแล้ว เขานอนกรนทั้งคืนเลยนอนไม่ได้เลยนะคะ นอนไม่ได้เลยทุกคนนอนไม่หลับเลยแต่ว่า <coughs> อาทิตย์นี้ดีมากเลยคือ ไม่มี roommate นอนคนเดียวชิลๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอสักพักหนึ่งแล้วก็จะเช็คเอาท์แล้วค่ะ ก็ราคาประมาณ สิบเจ็ด ยูโรนิดๆนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทต่อคืน ก็เหมาะกับคนที่ backpacker ท่องเที่ยวราคาถูกนะคะ ไอที่พัก Pousada de Juventude เนี่ย มันมีแทบทั่วยุโรปเลยนะ ถ้าใครมายุโรปลองไปค้นหาชื่อนี้ดูนะคะ ที่สเปนก็มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป Shopping mall กันต่อเนาะไปซื้อยา ยาแก้เหงือกอักเสบนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ทริปหน้านี้จะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะว่าเจสซี่มีแผนวันเสาร์นี้ ยี่สิบสาม ธันวาคมมีแผนบินไปประเทศตุรกีนะคะ ไปอิสตันบูล เราจะไปเที่ยวเมืองอิสลามกันค่ะ คนเดี๋ยวจะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงใช่ไหม แล้วยังไม่ได้กลับบ้านนะ คือวันนี้จะต้องรีบกลับบ้านไปจัดกระเป๋า แล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านคือ big cleaning เลย แต่ว่า เรายังมีภารกิจ ไปซื้อของขวัญให้แฟนอีกนะคะ วันคริสต์มาสนี้ เดี๋ยวจะต้องไปห้างอีกรอบหนึ่ง เราเดินทางโดยการเดินนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะไกล สองสามโลยังไงเราก็ต้องเดินนะคะ เพราะว่าแท็กซี่ค่อนข้างแพง แต่ก่อนเช็คเอาท์เราจะต้องเคลียร์ที่นอนให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยว เขาจะได้รู้ว่าเราเป็น ผู้หญิงเรียบร้อย เขาก็เนี่ยเขาก็จะมีผ้าผ้าผืนบางๆแบบนี้ให้เราทุกคน ก็ไม่รู้ ที่นี่ เขาชอบผ้าผืนบางๆให้ด้วยหนึ่งผืนเนาะ เหมือนโรงแรมทั่วไปเลย แต่เราจะพับให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เคลียร์ส่วนที่เรานอนให้มันเรียบร้อยทุกคน อันนี้ก็ผ้าห่ม ที่นี่มีฟรีผ้าขนหนูนะคะ แต่ว่าเราเราจะต้องไปขอที่ receptionist โอเค ไปกันค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนกลับนะ เจสซี่พาทุกคนมาเที่ยวในเมือง นี่เขามีต้นคริสต์มาสยักษ์ด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้ว แล้วที่นี่เขาก็จะมี Casa do Pai Natal นะคะ ก็คือบ้านของคุณลุงซานตาคลอสนั่นเอง เขาจะเปิดให้เด็กๆเนี่ยไปพบกับซานตาคลอสทุกๆเย็นนะคะ เขาก็จะมีเวลากำหนดว่า บ้านของซานต้าเนี่ยเปิดเมื่อไหร่ มันจะอยู่ ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมว่าหลังสีแดงๆ เมื่อวานเจสซี่มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแถวยาวมาก ก็เลยไม่ได้เจอซานตาคลอส ก็ไม่ไม่รู้ว่าถ้าเจอซานตาคลอสแล้วอ่ะเขาจะฟังเรารู้เรื่องไหมหรือว่าเราจะฟังเขารู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าภาษาโปรตุเกสเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยมากทุกคน เพราะว่าหนักช้อปปิ้งมาเต็มเลย ยังไม่หมดลืมซื้อของขวัญให้คุณผู้ชายนะคะ ข้างหลังแล้วก็เป็นโบสถ์อีกแล้วค่ะ เนาะนี่มีม้าหมุนด้วย มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่ากับที่เยอรมันนะ ที่เจสซี่ไปเยอรมันนะงานคริสต์มาสเขาค่อนข้างใหญ่มาก แล้วมันก็จะมี แต่หรือว่าเจสซี่เอ่ออยู่ไม่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า หรือเปล่า บางทีวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ธันวาอย่างเงี้ยอาจจะเยอะเยอะก็ได้ ม้าหมุนทุกคนเล่นไหมเขาก็จะประดับตกแต่งกลางคืนสวยนะคะ มันจะเป็นไฟวิบวับวิบวับวิบวับเลยแหละ นี่นะคะเด็กๆเขาก็จะมารอซานตาคลอสกัน ของบ้านซานต้านะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเวลากี่โมงเนาะเราขอเวลาเดินไปห้างก่อนนะคะ ประมาณอีกหนึ่งกิโลค่ะ